สวัสดีครับ อยู่ผม Wenda ไทยแลนด์ครับ ซึ่ง ไม่ต้องบอกว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้เนื่องจากติดเรียนทั้งเรียนพิเศษเรียน เรียนปกตินะครับ ก็ขออภัยช่วงนี้ที่ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ก็ ในใน Dead Rail ครั้งนี้จะมีการอัปเดตมาใหม่ครับ ทั้งดาบใหม่ บอสใหม่ สถานที่ใหม่ แล้ว นั้นก็ผมว่าต้องเข้าเราเข้าไปในเกมดีกว่า ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกม แล้วนะครับ ซึ่งผมมากับเพื่อนวันนี้ ผมก็จะไม่ได้ไป ก็จะไม่เหงา ผมว่าผมไปคนเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไปคนเดียวเวลาลงคลิป แต่ตอนนี้ผมไป ไปกับเพื่อนก็อาจจะดีหน่อย ซึ่งผมใช้คลาสแวมไพร์ในการเล่น เพราะมันสะดวกสบาย ผมลืม เดี๋ยวนะ ลืมหยิบ ไอ้กล่องคลาส อาจจะไม่เห็นผมพูดหน่อยเนื่องจากว่า ณ ตอนนี้ค่อนข้างเจ็บคอเป็นอย่างมาก คอแหบ ก็วันนี้กะไม่ต้องเอาผ่านก็ได้ ผมแค่อยากจะมา ดูเฉยๆว่า ไอ้บอส ไอ้อัปเดตใหม่นี้มันมีอะไรบ้าง แต่ที่ผมรู้มาแค่นั้นก็คือมันมีบอส มันมีสถานที่ใหม่ แล้วก็บอสใหม่ ก็วันนี้ผมเล่นไม่น่าจะจริงจังมาก ไม่ได้เล่นให้ผ่าน ผมไม่ได้ตั้งใจให้ผ่าน แล้วผมเจอกับเพื่อนก็ เดี๋ยว คือเพื่อนผมเน็ต เฮ้ยเน็ต คือเพื่อนผมอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ น่าจะเป็น มันน่าจะให้ มันน่าจะเป็นของที่อยู่ในร้านนั่นแหละ แต่ว่า เหมือนมันบั๊กออกมา ใช่ มันเหมือนมันบั๊กออกมา โอ้ตา โอเค เพราะฉะนั้นผมไปยาวเลยดีกว่า เพิ่มบาริสต้า ผมที่ผมรู้ก็แค่เพิ่ม เพิ่มอาวุธใหม่ เพิ่ม ไอ้ป้อมใหม่ แล้วก็ สถานที่บอส แล้วก็ดาบใหม่ ก็ ทุกคนเคยอาจจะเห็นช่องอื่นเล่นไปแล้วเลย ผมเพิ่งมาเล่น เราเจอ ตรงนี้ดีเนื่องจากเราเจอ บ้าน เอ่อ บ้าน ขอเรียกผมว่า ผมขอเรียกว่าบ้านน้ำมันแล้วกัน เพราะว่ามันมีที่ขุดบ่อน้ำมันอยู่แถวนี้ เจอกับบ้าน บ้านที่ขุด บ้านขุดน้ำมัน แล้วก็ ข้างในไม่มีซอม เออ มี มีอยู่ตัวนึง โอเค ไม่มี ไปต่อ คือเพื่อนที่เห็นเพื่อนผมสโลว์ไม่ใช่อะไรหรอก เครื่อง เครื่องเขา เป็นเครื่องเก่า มันก็เลยกระจอก ไม่เป็นกระจอก มันก็เลยค่อนข้างที่จะเดินสโลว์หน่อย พรุ่งนี้ อืม โจร ผมว่าไม่บุกดีกว่าโจร บุก สู้ไปเสียเปล่า ได้ สู้ไปไม่คุ้ม แถมน่า แถมน่าจะตายด้วย เพราะเพื่อนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เพราะเพื่อนผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยช่วงนี้ แต่ถ้ามันน้ำมันหมดแล้วเจอโจรจำเป็นก็ต้องสู้อะ บางช็อตก็อาจจะตัดนะครับ แต่บางช็อตก็ไม่ตัด อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน ยูนิคอร์น เดี๋ยวนะ ผมจะตาย ผมบอกเพื่อนก่อน ใช่ ยูนิคอร์น เฮ้ย มานี่ดิ เฮ้ย อย่า น้องวิ่งไปไหนอะ ผมว่าผมรอตอนคืนดีกว่า เพราะว่าถ้าผมวิ่งไปผมตายแน่ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้ว หรือว่าคือผมจะไม่พยายามจะไม่ฆ่า ฆ่า เอ่อ ยูนิคอร์นนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหาอานมาให้เพื่อน ให้พวกผมนั่ง ผมว่าผมรอตอนคืนก็อาจจะเป็นไปได้ หรือไม่ผมก็ล่อยูนิคอร์นมาติดตรงรถอะ ถ้าตอนคืนแล้วผมสบายเลย ถ้าตัดสินใจ ผมว่าผมยิงยูนิคอร์นเลยดีกว่า ความแม่นไม่มีเลย ไม่ได้เล่นนาน ไม่ตายด้วย เดี๋ยวนะ มันอึด หรือขนาดนั้นวะน่ะ มันตายไหมนั่นน่ะ โอเค มืดแล้ว โอ้โห เป็นรู คุณแต่ไม่ตาย แอร์เป็ก ผมพยายามจะล่อให้มันกลับไปตรงนั่นแหละ ตรงไปรถไฟ ไอ้หมาเวนี่ จะเก็บให้ได้ เฮ้ยมันกวนประสาทมากเลย มานี่ มานี่ ไม่ไปติดรถไฟสักทีนี่ โอ้ เอ้ยเอ้ย มันยูนิคอร์นมันฉลาดว่ะตัวนี้ ม้ายูนิคอร์นมันวิ่งเร็ว เอาเลือดก่อน ผมว่าผมตัดไปตอนที่ได้ยูนิคอร์นดีกว่า แล้วตอนนี้ สามารถจับยูนิคอร์นได้แล้ว แล้วผมก็เจอกับหมู่บ้าน ก็จะจับได้ โอ้โห เกือบตาย ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะไหวหรือเปล่าแหละ แต่ว่าผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน จริงแวมไพร์ก็เขา แวมไพร์ไม่ได้ไม่ได้โดน nerf ไม่โดน nerf ไม่โดนอะไรทั้งนั้นอะเพราะว่าแวมไพร์ก็โกงอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นคลาสที่น่าจะโกงที่สุดแล้วในการตีระยะใกล้เนี่ย มันอาจจะไม่มีอะไรมากตัดงั้นผมตัดไปตอนที่เคลียร์หมู่บ้านเสร็จเลยกัน ตอนนี้ก็ใกล้ถึง <coughs> หมื่นก็ตอนนี้ก็ถึงหมื่นเมตรแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืมเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ค่อยมีของดีๆเลยนอกจากเอ้ย เดี๋ยวนะ มีโชนด้วย มียูนิคอร์นอีกแล้ว ดวงดีอีกแล้วอ่ะ รอบรอบนี้ผมว่ามากับเพื่อนผมทำไมดันเจอยูนิคอร์นอีกแล้วอ่ะ รอบมีตั้งสองตัวเลยนะ อืม วันนี้ไม่ใช่แล้ว ดวงดี ดวงดีแปลกๆแต่ผมว่าแค่ก็แบบนี้ก็ดีแล้วแหละผมว่า มีอานไหม โอ้เสียดายไม่มีอาน แต่เจอยูนิคอร์นก็ถือว่าดี เอายูนิคอร์นติดไปด้วย ผมไม่ขายนะยูนิคอร์นอ่ะ เพราะว่าจะเก็บไว้ เอาโจเอากองโจรไปขายดีกว่า ก็ คือถ้า คือคลิปเนี้ย ก็อาจจะไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็อาจจะตัดบ่อยหน่อยก็ ผมว่าผมตัดไปเลยแล้วกัน มันไม่ค่อยมีอะไรดี ณ ตอนนี้เราได้มาเจอสถานที่ใหม่ ที่อยู่ข้างหลังเมืองพอดี What the ไม่เป็นไร ผม ผมเอาอยู่อยู่แล้ว ผมว่าผมเอาอยู่เพราะว่า เมืองเนี่ย ไอ้เมืองน่ะสบาย แต่ว่าไอ้ข้างในผมยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่เห็นเขาบอกว่าน่าจะโหด แต่ผมว่าน่าจะโหด เดี๋ยวผมจะตายเนี่ยตอนเนี้ย ผมต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อน เพราะถ้าเกิดว่าผมไปไอ ไอสถานที่ใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาตี เอ้ย อ๋อ ผมนึกว่ามีใครยิงเพื่อนผมยิง จริงผมว่าผมรอซอมบี้ให้มันไปโดนในพวกนั้นยิงก็ได้นะ พวกในนั้นยิงอะ เดี๋ยวค่อยตี เพราะซอมบี้เดินไม่ค่อยถนัด ซอมบี้วิ่งเนี่ยแหละอันตรายสุด ผมไม่ได้หวังจะจบอยู่แล้วนะ ไอ อี พี นี้ผมแค่จะมาดูว่าสถานที่ใหม่แล้วก็ ด่านใหม่เป็นไง แล้วก็จะทดลองด้วย เอา บอสไปขาย เอา อาวุธอะไรก็ได้ไปขาย แต่เขาบอก Excalibur ไม่สามารถขายได้ ดาบ ดาบใหม่นะ ดาบ Excalibur นี่มีบาริสต้า ว่าใครยิงอ่ะ อ๋อ เพื่อนผมยิง ก็สิ่งที่ผมจะไปบุกเลยนั้นก็คือสิ่งตรงนั้น เป็นสถานที่ใหม่ที่ ผมที่อัปเดตมาในอ่ะแพทนี้ หนูมาแล้ว ตัวหน้าไม้มา นี่ครับ ใช้ถ้าใครเล่นคลาสแวมไพร์แล้วอยากบวกเลยบางทีก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าผมนะ เพราะมันเป็นแบบที่ผมคิด อุ้ย เดี๋ยวนะ มืดละ ไม่ ไม่ใช่ละ หูหมาป่าด้วย โอ้ ชิปหาย โอ้ ชิป แล้วผมว่าลางไม่ดีละ ลางร้าย หมาป่า มนุษย์หมาป่า ไม่ดีอย่างยิ่ง มาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง แต่ผมเป็นมนุษย์ ผมเป็นแวมไพร์ ผมบวกได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก มนุษย์หมาป่า ผมจริงก็ถ้าแบบเอาไวๆก็รออยู่ตรงเนี้ย เหี้ยตกใจ อู้ ผมผมตาย แต่มันเอ้ยผมยังรอดยังรอดอยู่ โอ้ผมใช้ไอ้ตัวนี้ยิงหน่อย อุ้ยครึ่งหลอด ได้อยู่ได้อยู่ ไหวอยู่พอไหวอยู่ เดี๋ยวตอนเช้าเจอแน่ ไอสถานที่นั้น โอเค เห็นเขาบอกว่าบอสใหม่โหด บอสใหม่มันไม่โหด หรือว่าก็แบบช่วงนี้กำลังบักบักอยู่ สวย ยิงสี่นัดตาย ผมว่าตัดไปตอนเช้าเลยก็ได้ โอเคนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ ซึ่งผม ซึ่งก็เกือบตายเหมือนกันตอนนั้น แต่ผมก็รอดมาได้ เนี่ยตรงนี้ศพเพียบ อ๋อ ยังมี ตรงผมว่าตรงนี้ใช้บั๊กได้อะ โคตรดีเลยแหละ เพราะว่า ศัตรูมันมาไม่ได้ สำหรับพวกที่ไม่มี สำหรับคนที่อยากจะบุกอันนี้ แต่ว่าไม่มี ไม่มี อ่า ปืน ไม่มีปืนก็ใช้เทคนิคอย่างนี้ก็ได้นะครับ อืม มาแล้ว แต่ดีที่คอสโบมันยิงช้า เราก็ยืนไฟกับมันได้ ผมไม่รู้ว่าหมดยังนะตอนนี้ อ๋อหมดแล้ว มีคอสโบด้วย หมาเมื่อกี้หน้าจอผมบั๊ก มีของอะไรเต็มไปหมดเลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ เนื่องจากว่า มันติดตรงเนี่ยแหละ แถวเนี้ยแหละ มี อู้ ไอ้กระปืนนี้ผมว่าผมไม่ต้อง ผมเก็บไปให้เพื่อนผมดีกว่า แล้วกระสุนก็จะแบ่งไปให้ด้วย มี snake oil สองขวดตรงนี้ มีรูปภาพ โอ้ โอ้ ไม่ใส่ ก็ดีหน่อยว่าที่นี่ เออ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าดีนะที่ว่าสถานที่นี้มันไม่ค่อยโหดมาก เพราะว่าข้อเสียหน้าไม้มันชาร์จ อ่า อานานไง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น มันเบากว่าปืนพกด้วยซ้ำ ว่าผมเก็บของที่จำเป็นอย่างเบน เบนเดดไปก่อน เหลืออีกบ้านหลังนึง อีกหลังนึง สิบห้านาทีแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ เหมือน อ่า มีทองแท่งหนึ่ง เอาเก็บไปหน่อยกัน มีแบนเดด แล้วก็มีคอสโบกับ อ่า กระสุน กระโดดข้าม อาจจะดูแหลกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ก็แหลกขึ้นมา โอเค ได้เวลา ผมว่านี่ไง สิ่งที่ผมที่เขาบอก ตรงนี้ปีนได้ไหม ไม่ได้เหรอ ผมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจับดาบอันเนี้ย บอสจะออกมา มาแล้ว โอ้ผมจะสนุกออยก่อน โอ้โคตรหนา เดี๋ยวที่ไหนที่มันเดินช้า หลบสุด เดี๋ยวนะ โอเค ผมว่า ลุยเลยแล้วกัน ดี เหมือนช่วงนี้ เหมือน เหมือนบอสเขายังทำไม่เสร็จ อาจจะแบบทำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามัน มัน มันไม่ยิงปืนใหญ่อะ แต่ก็ถือว่าดี ดีหน่อยที่เขาไม่ได้ยิงปืนใหญ่ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องมากลัวว่า มันไอ้เนี่ย มัน ผมว่าตรงนี้น่าจะเก่งถ้าเกิดเขาทำเสร็จ แบบแก้บั๊กอันเนี้ย เอ้าติด ก็อาจจะดูแหลกนิดนึงผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แหลกโคตรแหลกเลย อ่าผมเจอช่องโหว่แล้วมันติดตรงนี้แหละ ยิงได้สบาย ใช้วักตรงนี้ ไหนละ โอ้โห มือดี แหลกอะไรเนี่ยแป๊บนึง ผมผมดูค่าก่อน ก็ไม่ได้แหลกนะทำไมมันแหลกผมว่าผมปรับกราฟิกลงก่อน หายแหลกแล้ว ผมปรับกราฟิกอยู่สูงเกินไปมันเลยแหลก ดูแผนที่ทะเลมันมืดแล้ว อ๋อเมื่อกี้คือเพื่อนผมพูดเฉยๆว่าคือตอนนี้มันมืดแล้ว แล้วเพื่อนผมไม่มีอาวุธอะไรที่ป้องกันตัวได้เลย โอ้แต่บอสโคตรอึด ตายแล้ว ขอบคุณมาก เฮ้ยโดนตี เยี่ยมผมว่าเราไปดึงดาบกันเลยดีกว่า โอ้โห สปามาแต่ไกล นายจริงก็มาสิ โอ้โห ดึงนานมาก ดาบ ใหม่ ดาบที่ชื่อว่า Excalibur โอ้ย โอเค ผมดึงออกได้แล้ว ผมรีบกลับ ตัดไปตอนกลับที่รถไฟเลย พอดีเลยจะได้ทดสอบดาบใหม่ด้วยผมเจอสเตอร์ลิงทาวน์ ต้องนี่อ่ะทดสอบดาบใหม่เจอ ก็ บอกไปครั้งที่สามนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ ผมจะเล่นไม่จบนะ เนื่องจากว่า ผม ก็ก็ก็นะ ผมแค่มาทดลองดาบใหม่เฉยๆว่า ทดลองอัปเดตนี้ว่ามันมันเป็นไงสนุกหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือบอส ก็คือมัน เพิ่มด่าน เพิ่มสถานที่ใหม่มาบอสมันก็โหดไหมก็ไม่โหดอ่ะ เพราะว่าเดินช้าด้วย เดินช้ากว่าตัวอื่นเลย แบบ เพสล่ายังไวกว่า แถมปืนใหญ่ที่มันถือมาก็ไม่ยิง ทดสอบดาบใหม่ โอ้ย ทำไมมีฟ้าผ่า ทำไมมีฟ้าผ่า ทำไมมันมีฟ้าผ่าทุกคน เออ ทำไมดาบนี้ตีแล้วมีฟ้าผ่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าทำไม ดาบ Excalibur มันตีแล้วมีฟ้าผ่า โอ้แต่ว่าถือว่าดีนะที่มันตีแล้วมีฟ้าผ่าเนี่ย เพราะว่า มันเคลียร์เป็นกลุ่มได้ง่ายดี ผมว่าเราใช้ ดีแบบฟ้าผ่า เพื่อนผมคือตอนนี้ให้รีบไง แต่ว่าผมมาลองดาบใหม่ก่อน อืม น่าจะเป็นพาสซีฟของดาบหรือเปล่า เดี๋ยวตอน นี่ เดี๋ยวตอน อ่า ตอนผมไปถึง เมตรที่สองผมลองทิ้งดูว่าคำมันคำศัพท์ความสามารถมันคืออะไร ดูทำไมมันมีฟ้าผ่าผมก็ไม่เข้าใจ โอเค แต่ดาบนี้ตีแรงนะเนี่ย เนี่ย ง้างนิดเดียวแต่แต่ทีเดียวตาย โคตรแรงเลย damage อืม อุ้ยยี่สิบสามนาทีแล้วผมว่าผมตัด ผมว่าผมตัดไปตอนถึงเมตรเมตรที่เมตรที่สองแล้วกัน สรุปคร่าวๆที่ผมไปดูมาดาบ Excalibur เมื่อ โอกาสมันจะเมื่อเราติโจมตีศัตรูโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นฟ้าผ่า ซึ่งถือว่าดีไหมก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่า มัน เอาเอาตรงๆคือดีนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยอยากใช้ แต่ผมจะใช้ มีดแวมไพร์มากกว่า ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ผม อาจจะผมเล่นไม่หมดเนื่องจากว่าแค่มาทดลองเฉยๆ แล้วก็ ครั้งหน้า อี พี ห้า ผมอาจจะ เล่นให้จบก็ได้ ไอ้ก็ผมอาจจะเล่นให้จบก็ได้นี่อะไรก็ รอดูนะครับ ก็ก็ ขอขอบคุณแล้วก็ เปล่าไม่อย่าง ก็ ขอกราบขอขอบ ขอ อ่า อะไร โทษโทษโทษผมมันคือมันเบลอครับ ตอน ตอนนี้ก็ คือผมจะพูดว่า สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ห้า อาจจะมาวัน อืม พรุ่ง วัน ถ้าผมว่างก็อาจจะมาวันพรุ่งนี้ แต่อาจจะ แต่ถ้าแบบตาม ถ้ามันว่างจริงอาจจะมาวัน อังคารหรือวันพุธนะครับ ก็อาจจะนานหน่อยก็ บ๊ายบายนะครับทุกคน